วังท่าพระ หรือวังล่าง ตั้งอยู่ข้างพระบรมมหาราชวัง ริมถนนหน้าพระลาน ทางด้านทิศตะวันตก ใกล้ท่าช้างวังหลัง แต่เดิมวังท่าพระนั้น ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าให้อัญเชิญพระศรีศากยมุนี จากพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุ จังหวัดสุโขทัย มาประดิษฐานไว้ ณ วัดสุทัศน์เทพวราราม เมื่อพระพุทธรูปมาถึงประตูท่าช้าง ปรากฏว่าอัญเชิญเข้ามาไม่ได้ เนื่องจากพระองค์นั้นมีขนาดใหญ่เกินกว่าจะนำผ่านเข้ามาได้ จึงจำเป็นต้องรื้อทั้งประตู ถอนทั้งกำแพงออก จึงได้เรียกขานอดีตท่าเรือนี้ว่า ท่าพระ วังที่อยู่ใกล้กันจึงเรียกตามว่า วังท่าพระ เมื่อแรกเริ่มวังท่าพระเป็นวังที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าให้สร้างเพื่อพระราชทานให้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าหลานเธอ กรมขุนกษัตรานุชิต หรือเจ้าฟ้าเหม็น ซึ่งเป็นพระราชนัดดาของพระองค์ โดยเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าฉิมใหญ่ พระราชชายาของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้าหลานเธอกรมขุนกษัตรานุชิต ได้ประทับอยู่ณวังแห่งนี้จนสิ้นพระชนม์ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระองค์จึงโปรดเกล้าให้เป็นที่ประทับของพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ซึ่งเป็นพระเจ้าลูกยาเธอ ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และเจ้าจอมมารดาเลียม เสด็จไปประทับ จนสิ้นรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จึงได้เถลิงถวัลย์ครองราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว และได้พระราชทานวังนี้เป็นที่ประทับของพระราชโอรสสามพระองค์คือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าลัคนานุคุณ มีพระชันษาน้อย สิ้นพระชนม์เมื่อพระชันษา 24 ปี พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนราชสีหวิกรม ต้นราชกุล ชุมสาย เสด็จประทับที่นี่จนสิ้นพระชนม์ในปลายรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อพระชันษา 53 ปี และพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นอดุลลักษณสมบัติ ทรงกำกับกรมแสงและกรมช่างศิลา สิ้นพระชนม์ณวังนี้ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์จึงได้พระราชทานต่อให้ไปยังสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ประทับวังนี้จนถึงพ.ศ. 2480 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล อัฐรามาธิบดินทร จึงได้ทรงซื้อที่ดินตรงถนนพระรามสี่คลองเตย สร้างตำหนักเป็นที่ประทับตากอากาศเรียกว่าตำหนักปลายเนิน แล้วโปรดประทับที่นั่นตลอดจนพระชนมายุ วังท่าพระเมื่อครั้งเป็นที่ประทับของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนราชสีหวิกรมนั้น วังนี้ จัดเป็นที่ทรงงาน และงานช่างทุกชนิด รวมทั้งเป็นที่อยู่ของช่างต่างๆ อาศัยอยู่ในวังขณะนั้นไม่ต่ำกว่า 200 คน จัดเป็นวังขนาดใหญ่วังหนึ่งทีเดียว แต่เมื่อสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เสด็จมาประทับ ตำหนักอาคารต่างๆก็มีสภาพเก่าทรุดโทรม บางแห่งชำรุดผุพัง ไม่อาจใช้สอยได้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดเกล้าให้บูรณะจนมีสภาพเหมือนเดิม ส่วนตำหนักที่ประทับนั้นโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นใหม่3หลัง ภายหลังที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เสด็จไปประทับตำหนักปลายเนินแล้ว ทายาทของพระองค์จึงได้ขายวังให้กับทางราชการ และศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีได้สร้างสถานศึกษาสำหรับวิชาศิลปะตามแบบยุโรปขึ้น ได้ใช้วังนี้เป็นมหาวิทยาลัยศิลปากร วังท่าพระ จนถึงปัจจุบัน